สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมมีวิธีการทอดปลาทูโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากเจ้า แม่ต้อมจะใช้กระดาษรองหม้อทอดกู้ครั้งเลยนะเจ้า จะได้ไม่ต้องเป็นการล้างหม้อเนาะ ปลาทูวันนี้ตัวละ สามสิบห้า บาทนะเจ้า ทาน้ำมันให้ทั่วเลย น้ำมันที่แม่ต้อมใช้นี่เป็นน้ำมันหมูนะเจ้า ได้จากการทำหมูกรอบคราวที่แล้ว แต่ถ้าไผ่บะหมี่น้ำมันหมูก็ใช้น้ำมันปาล์มน้ำมันพืชอย่างก็ได้นะเจ้า ทาจนทั่วแล้วก็เอาไปอบนะเจ้า อบรอบแรกเนี่ยใช้ไฟ สองร้อย องศา อบ สิบ นาทีเจ้า พอครบ สิบ นาทีก็เอาออกมากลับด้าน กลับด้านเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วแหมกำหนึ่งเจ้า วิธีนี้สะดวกดีนะเจ้า บ่ต้องขว้างน้ำมันตวย ปกติแล้วเวลาเราทอดปลาทูโดยใช้กระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเนี่ย น้ำมันที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องขว้างเลยนะเจ้า อบรอบสองก็ใช้ไฟ สองร้อย องศานะเจ้า ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที แล้วแต่ขนาดของปลาทูของเราตัวนะเจ้า ปลาทูทอดเนี่ย ส่วนมากเปิ้นจะนิยมกินกับน้ำพริกน้ำผักนะเจ้า ล้ำลำเจ้า